กราบสวัสดีนะครับผมสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดมินบิ๊กคนเดิมนั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของเนื้อหาซ้ำๆนะครับผมห้ามลงในช่องเด็ดขาดนะครับเพราะอาจจะทำให้ช่องคุณถูกปิดถาวรได้นะครับผมซึ่งเรื่องนี้ผมทราบว่าหลายๆคนอาจจะรู้กันแล้วนะฮะแต่ว่าบางคนจะยังไม่รู้ผมก็จะมาเตือนนะครับผมว่าสิ่งที่ไม่ควรอัพคืออะไรบ้างนะก็จะเป็นเรื่องเนื้อหาแนวเดิมๆซ้ำๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นเพลงที่เรามาดัดแปลงให้เร็วขึ้นหรือช้าลงหรือนำมารีมิกอะไรพวกนี้นะครับผม รวมถึง พวกสไลด์รูปภาพนะครับผมซึ่งถ้าลงแนวนี้บ่อยๆหรือว่าลงภาพเดิมหรือว่าซ้ำๆบ่อยๆก็อาจจะมีปัญหากับช่องได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมเอาไว้พบใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ